ต้องต้องบอกว่า ที คิว เอ็ม เองกับเมืองไทยประกันภัยนะคะเราเองเนี่ยเราได้ออก Product นะคะ For Lady เนี่ยมาปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะคะก็ มีความตอบรับนะคะจากทางลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขเนี่ยโตขึ้นตลอดเวลาในทุกปีนะคะในปีแรกที่เราทำเนี่ยเราโฟกัสไปที่ตัว Product ตัวมอเตอร์นะคะแต่ว่าในสองปีนี้สองปีหลังเนี่ยเราเริ่มทำ Product ที่หลากหลายที่เป็น non motor เพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเรามีทั้งหมดด้วยกันห้า Product นะคะเป็นตัว Motor for Lady ที่เราออกนะคะซึ่งออกต่อเนื่องมานะคะแล้วก็เป็น Product เกี่ยวกับเรื่องของตัวประกันมะเร็งนะคะซึ่งให้ความคุ้มครองเนี่ย มะเร็งสำหรับผู้หญิงเนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่านะคะแล้วก็เป็นประกันอุบัติเหตุเพื่อคนที่คุณรักนะคะคุณซื้อหนึ่งกรมธรรม์ก็ยังได้กรมธรรม์ไปยังคุณที่คุณรักในเดือนแห่งในเดือนแห่งวันแม่แห่งชาติเนี่ยนะคะก็อีกหนึ่งกรมธรรม์ซึ่งคุ้มครองไปถึงตัว broken bone นะคะคือกรณีที่เกิดอุบัติเหตุหกล้มแล้วก็กระดูกแตกหักนะคะก็คือซื้อหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเรื่องของตัวบ้านนะคะซึ่งต้องบอกว่าผู้หญิงเองเนี่ยสิ่งที่เรา concern เรื่องของ บ้านก็คือเรื่องเวลาที่ไฟดับนะคะท่อประปาแตกหรือลืมกุญแจบ้านอันนี้เนี่ยเรามี บริการเสริมไว้ช่วยดูแลลูกค้านะคะหรืออย่างตอนนี้นะคะรัฐบาลส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเราก็มีเรื่องของประกันการเดินทางให้กับคุณผู้หญิงด้วยค่ะตัว Product Highlight ที่เราทำเนี่ยเรื่องของตัวประกันรถยนต์เนี่ยนะคะ ที่เป็น Motor for Lady ที่เราทำเนี่ยความคุ้มครองเราเนี่ยเราคุ้มครองเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะเป็น product ที่ว่าต้องบอกว่า differentiate จากตลาดที่เรามีนะคะคือปกติเวลาเราเกิดอุบัติเหตุจากอุบัติเหตุจากรถยนต์เนี่ยนะคะ สมมติเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาต้องบอกผู้หญิงเนี่ย ห่วงใยเรื่องความสวยความงามเป็นพิเศษนะคะถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยแทนที่ จะรักษาธรรมดาโดยทั่วไปเนี่ยแต่ในความคุ้มครองเนี่ยรักษาลึกถึงระดับศัลยกรรมนะคะซึ่งคุ้มครองให้ถึงหนึ่งล้านบาทนะคะ เมื่อปีที่แล้วที่เราทำเนี่ยก็ลูกค้าสามารถไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีได้นะคะคือต่างประเทศได้แต่ในปีนี้เนื่องจากว่าการเดินทางเนี่ยเดินทางยากนะคะเราก็ร่วมกันกับ สี่โรงพยาบาลหลักซึ่งเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมระดับประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นยันฮีนะคะบางมดนะคะ เลอลักษณ์หรือว่า โรงพยาบาลกมลนะคะซึ่งเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลที่ทำศัลยกรรมชั้นนำของประเทศทีเดียวเลยค่ะค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ในในมีพีพิเศษมากมายอย่างเดือนเดือนวันแม่เนี่ยนะคะคุณซื้อกรมธรรม์ของคุณให้กับคุณแม่นะคะหรือว่าเราแถมให้กับคุณแม่หรือคนที่คุณรักเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปนะคะแม่ลูกนะคะแล้วก็ชิงรางวัลไป ไปท่องพาคุณแม่ไปเที่ยวในเขาใหญ่นะที่เราจัดทำขึ้นมาค่ะต้องบอกว่าทุกปีเนี่ยตัวเลขเนี่ย growth มาตลอดนะคะ ปีนี้เนี่ยเราเองก็เอาคอนเซ็ปต์ลึกๆที่เราทำนะคะโดยที่เราใช้เรื่องของตัว Music Marketing เนี่ยนำมาเรื่องของการทำตลาดนะคะซึ่งเราได้น้องโบเมลดานะคะเป็นเป็นพรีเซนเตอร์นะคะซึ่ง ในกรมธรรม์นี้ โดยคอนเซปต์ที่ใช้เพลงว่าผู้หญิงธรรมดาผ่านการสื่อสารทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจเข้าถึงนะคะเอา insight ของผู้หญิงเนี่ยมาค่ะ